สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนนะคะ เดี๋ยวมาดูโชคลาภความสำเร็จของคุณภายในหนึ่งเดือนนี้เนาะ จะเป็นยังไงบ้าง จะมีบ้างไหม โชคลาภเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูกันเลยนะ ชาวราศีมีน โอ้ ควีนเหรียญนะคะ Judgment เอ่อ Tower Hangman Death เด็กเหรียญ หกดาบ สิบถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็สามดาบ อืม เจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ สำหรับบางคนบางท่านเนาะ มีความเจ็บปวด บางคนอกหักถูกเทถูกทิ้งมานะคะ เลิกกันแบบนี้นะ เลิกกันแบบกระทันหันด้วยนะคะ นี่เราดูเรื่องโชคลาภกันใช่ไหม <laughs> นะ ถามว่ามีโชคมีลาภไหม ตัวคุณขึ้นมาเป็น Queen of Pentacles นะคะ มีแน่นอน นะ ตัวคุณยังคงมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ มั่นคงในเรื่องของการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณอะนะ ถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้คุณมีวิกฤตทางการเงิน หรือคุณมีวิกฤตอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะ อืม คุณยังมั่นคงแล้วคุณยังเด็ดเดี่ยว คุณยังอยู่ได้ด้วย จริงๆเนี่ย ตัวของคุณเองนะ ราศีมีนแม้คุณจะเจอเหตุการณ์อะไรหนักหนาสาหัสเข้ามาในชีวิตคุณนะ มีการจบการเลิกลาหย่าร้าง การพังในธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มีสามดาบขึ้นมาบางคนเจอรักซ้อนรักสามเศร้า มีการเลิกลาหย่าร้างไพ่เลิกลาเยอะแยะมากมายนะไพ่แฮงแมนด้วยนะคะ อืม เนี่ยนะคะ มีการเลิกกันนะคะ จากครอบครัวที่มีความสุขก็มีการเลิกกันนะคะ ในใจของคุณยังคาดหวัง แล้วก็ยังปรารถนาความสุขความสมบูรณ์และความสำเร็จในครอบครัวของคุณอยู่นะ หรือแม้จะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ตามนะคะ ถามว่าสิ่งที่จะประสบความสำเร็จมีไหมมีนะคะ ในเรื่องของการเงินและในเรื่องของธุรกิจ ยังคงมีความประสบความสำเร็จอยู่นะคะ อืม ถึงแม้ว่าตัวคุณจะมีบาดแผลจะมีการบาดเจ็บอะไรมาก็ตาม บางคนเจ๊งในธุรกิจก็ได้ด้วยนะคะ เจ๊งในธุรกิจในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนต้องใช้เงินไปลงทุนแล้วก็เอ่อเงินก็สูญไปหายไปแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ อืม แต่ก็เงินลงทุนที่เสียไปก็อาจจะยังไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นะคะ อืม แต่ก็ทำให้หมดไม่เหลือเหมือนกันช่วงที่ผ่านมานะ ในเรื่องของการเงินอะไรก็ตามนะคะ อืม แต่เกณฑ์ในเรื่องของ ความสุขนะ ความสุขหรือว่าโชคลาภคุณยังมีอยู่นะคะ ยังมีเกณฑ์มีความสุขมีความมั่นคงมีโชคลาภในเรื่องของการงานนะคะ มีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของความมั่นคงด้วยนะคะ มีสิบถ้วยขึ้นมานะคะความสมบูรณ์แบบ การหนีออกจากความทุกข์นะการหนีออกจากความทุกข์การเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ใช่การเดินออกจากสิ่งที่มันจบไปแล้วแบบนี้นะคะ คุณจะมีจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นถ้าคุณเดินออกมาได้นะคุณจะมีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยมันจะเป็นสิบถ้วยมันจะเป็นสี่ ไม้เท้า นะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแต่โดยรวมตัวคุณยังเจ็บอยู่นะคะยังเจ็บอยู่บางคนยังเหงายังรอคอยแบบนี้อยู่นะคะ อืมยังรอคอย บางคนรอคอยคนรักเก่ากลับมานะก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาด้วยนะคะอืม ถามเรื่องโชคลาภในเรื่องของการเงินน่ะส่วนใหญ่แล้วถามว่าคุณมีมีโชคไหมนะคะมันเกี่ยวกับตัวคุณเองทำมากกว่านะคะคุณเป็นช่วงที่ไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรเนี่ยมันเป็นช่วงที่การเงินของคุณไหลมาเทมานะคะเออการเงินคุณได้มาเรื่อยๆแหละนะคะบางคนได้น้อยบางคนได้มากก็ขึ้นอยู่แต่บุญบารมีแล้วก็ดวงส่วนตัวของแต่ละคนนะแม่หมอต้องพูดอย่างนี้นะคะเพราะว่าดวงตรงนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนาะจะเหมาเอาว่าของใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ได้นะคะจะเงินมากเงินน้อยมันแล้วแต่คนแล้วแต่บุญบารมีของคนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นอย่างที่แม่หมอดูเนี่ยก็คือการเงินน่ะมีแหละนะคะก็ไม่ไม่ขาดเขาเรียกว่าอะไรเงินมันไม่ถึงกับขาดซะทีเดียวแบบนี้นะคะมีเข้ามาให้ใช้จ่ายมีเข้ามาให้หมุนอยู่นะคะแล้วในเรื่องการหาก็ยังคงหาได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งและมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันพลาดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณจะฟื้นกลับตัวเองขึ้นมาได้นะคะอืมจะฟื้นฟื้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะฟื้นฟูตัวเองกลับขึ้นมาได้นะคะให้มันกลับมาดีเหมือนเดิมเป็นปกติเหมือนเดิมแบบนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะ อ่ะมาดูแม่หมอจะขยายเพิ่มขอดูในเรื่องของการเงินนะคะมีโชคมีลาภพิเศษอะไรเข้ามาอีกบ้างไหมนะคะภายในหนึ่งเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน ห้าถ้วยอ่ะ <laughs> ยังคงมีความผิดหวังนะคะอืม เด็กไม้เท้า โอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังยากมันยังต้องฝ่าฟันอยู่นะคะมันยังคงมีความผิดหวังตรงนี้เนี่ยถ้าตัวคุณเองคาดหวังลาภก้อนใหญ่หรือคาดหวังแบบโชคฟลุกฟลุกแม่หมอบอกเลยว่าคุณยังมีความผิดหวังอยู่นะคะ เอ่อถ้าจะมีก็คือเป็นโชคเล็กๆมันยังยากอะเท่าที่แม่หมอมองนะมันยังยากทุกสิ่งทุกอย่างคุณยังต้องหาได้ด้วยตัวเองอยู่คุณยังจะต้องแบบทำงานยังต้อง ลำบากต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่อะไรประมาณนั้นนะนะแต่ถามว่าตัวคุณได้ไหมตัวคุณได้นะคะมันก็ถือว่าเป็นช่วงโชคดีในเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะแต่จะหวังอะไรที่มาง่ายๆเนี่ยมันคงจะไม่ได้ประมาณนั้นนะคะอ่ะแม่หมอขอดูในเรื่องของความรักเลยนะคะว่ามีโชคเกี่ยวกับความรักใหม่ๆเข้ามาไหมภายในหนึ่งเดือนนี้โอ้โห Lovers อ่ะ อือกรี๊ดกรี๊ด <laughs> มี Lover ขึ้นมานะคะแต่ห้าดาบมาทำไม <laughs> แล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นมามีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะได้เจอคู่ได้เจอความรักใหม่ๆก็มีด้วยนะคะหรือว่ามีคนเข้ามาให้คุณเลือก เลือกด้วยเหมือนกันแต่นะคะคุณอาจจะเจอคนที่เขาเป็นธาตุลมก็ได้นะคะคนที่เป็นธาตุลมคนที่ใจร้อนหน่อยนะคะใจร้อนอารมณ์ร้อนหัวร้อนแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือตัวคุณเองอะนั่นแหละนะคะเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะมีเกณฑ์เจอธาตุลมธาตุน้ำแล้วก็ชาวราศีเมถุน นะที่คุณจะเจอเขาเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็กรกฎมีนพิจิกพวกชาวธาตุลมกับธาตุน้ำนะคะที่คุณจะได้เจอเนาะเป็นรักที่ดีนะคะเป็นรักที่เขาเรียกอะไรเป็นรักที่หวานซึ้งเป็นรักที่เข้ากันได้ดีมากๆเป็นรักที่แบบเป็นพรหมลิขิตที่เข้ามาในชีวิตของคุณอะนะคะอืมแบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นรักแท้ด้วยนะคะขึ้นมาแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์มีโชคดีในเรื่องของความรักนะชาวราศีมีนนะคะอ่ะมาดูต่อกันในเรื่องของ การงานนะคะการเงินไปแล้วนะอ่ะมาดูการงานนะคะขยายเพิ่มเป็นยังไงบ้าง อือหือตอนนี้ลุยงานน่าดูลุยงานหาเงินน่าดูนะคะมีความสุขกับการทำงานด้วยนะคะมีความสุขกับการหาเงินเห็นไหมแม่หมอบอกแล้วว่าการงานนำมาซึ่งการเงินคุณจะมีโชคด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละนะคะต้องทำเองทุกสิ่งทุกอย่างเลยต้องลุยเองต้องออกหาลูกค้าเองต้องไฟเองนะเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ลุยไม่ได้คุณต้องวิ่งคุณต้องออกพบหาลูกค้าคุณถึงจะได้นะคะการเงินดีการงานเนี่ยขยันทำงานนะคะตั้งอกตั้งใจแล้วก็มีความสุขสบายเกี่ยวกับในเรื่องบางคนบางคนทำงานแบบสบายๆก็มีนะแต่บางคนแบบมีความขมักเขม้นในเรื่องของการทำงานการหาเงินแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นช่วงการเงินขาขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องทำงาน นะคะอืมแล้วจะได้เงินมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็พึงพอใจอยู่พอสมควรเลยนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ